ันคือเก e a วูแมนล l เ a อร์อวอร์ดค่ะอ้ผมมา้นีแดูยิ่งใหญ่ค่ะก็ดีใจเป็นเรื่องธรรมดานะคะเวลาได้รางวัลก็ต้องยินดีเป็นเรื่องธรรมดาทียิ่งก็เป็นรางวัลที่แบบดูทรงคุณค่าก็คงจะเป็นเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราอยากทำอะไรที่ดีๆต่อไปนะคะเพราะว่าก็ทำอะไรมาเยอะแล้วเนาะอายุอานามก็มากแล้ว ไปไหนมาไหนคนก็ชอบถามว่าเมื่อไหรจะเลิกทำงานสิก็ยังไม่ยังตั้งใจจะไม่เลิกอะค่ะยังยังมีความสุขที่จะทำงานแล้วก็อยากทําให้ทุกคนมีความสุขอยู่มันเป็นอีกหนึ่งวันเกี่ยวกับผู้หญิงค่ะคือบังเอิญโดยส่วนตัวพี่ไม่ค่อยมีความรู้สึกอะไรกับเรื่องของการแบ่งแยกเพศเท่าไหร่นาะปกติตัวเองก็ไม่ค่อยรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงเท่าไหร่แล้วก็ที่ผ่านมาต้องบอกว่าการเดินทางมาก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีปัญหาใดๆอันเกิจากความเป็นผู้หญิงของเราก็เลยทําให้เรารู้สึกถึงความเท่าเทียมกันมาโดยตลอดนะคะแต่ไงก็ตามแต่ในานามของผู้หญิงคนหนึ่งก็ดีใจนะคะ <c oughs> ที่มีคนเห็นคุณค่าแล้วก็ให้รางวัลเมื่อกที่อกว่าเคยมีคนตั้งรูว่าเมื่อไรเราจะอยู่เมื่อไหรเราจะ,กะเกษียณอะไรยเงี้ยคงเป็นช่วงวัยเนอะพอถึงวัยหนึ่งก็มักจะมีคนเจอหน้าไม่รู้ถามอะไรเขาจะถามว่า แล้วแล้วพี่ทําเยอะเงคะคือพี่พี่ก็ว่าพี่ก็ทําเยอะเกินไปเนาะทำอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นก็เป็นปกติที่เจอคนแล้วชอบถามว่าแบบพี่จะทําไปถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็ตั้งใจตอบมากเลยค่ะว่าจะทําไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าเมื่อไหร่ที่รู้สึกไม่มีความสุขแล้วก็จะเลิกเองพี่ชอนก็ตอบเาไปแบบนี้ตอบคาตอบแบบนี้แล้วเขาตอบกลับมาว่ายังไงบ้างคะเขาก็ขำเขาว่าขำคือคือกวามรู้สึกส่วนตัวค่ะจะรู้สึกว่าขอโทษนะคะวันนี้ตากแดดมาอย่างแบบ ก็รู้สึกส่วนตัวคือไม่ชอบที่จะคิดว่าเมื่อไหร่จะ,กะเกษียณเพราะถ้าบอกว่าอีก3ปีจะเกษียณเนี่ยมันหมายความถึงว่าเรากำลังจะทํางานเพื่อรอวันนั้น mm hmm. ก็เลยไม่ตั้งแล้วกันว่าเป็นวันไหนก็จะทําไปเรื่อยๆรู้สึกว่าแบบสังขารไม่ได้แล้วหรือไม่สนุกแล้วไม่มีความสุขแล้วก็ค่อยเลิกแล้วกัน เจอปัญหาก็แก้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบังเอิญบังเอิญบังครว,ว่างานของพี่มันเป็นงานที่ทําให้คนอื่นมีความสุขนั้นเวลาที่เราทําอะไรลงไปแล้วมีคนบอกว่าดีจังเลยชอบจังเลยสนุกจังเลยมีความสุขจังเลยมันก็เลยทําให้เราเรามีพลังมันเป็นมันเป็นพลังที่ตีโต้กันไปมาแล้วพอเราได้รับพลังอันนั้นเราก็อยากทําอยากทําต่อไปให้มันดีขึ้นดีขึ้น ว่าเด็กๆนะคะตอนนี้ก็มีพี่อ้อยพี่ชัดออนทัวร์ไปตามโรงเรียนตามมหาวิทยาลัยไ,ไม่ต้องเป็นผู้ใหญ่แก่ๆอย่างเราเลยค่ะ mm hmm. เด็กๆบางทีเขาก็หมดไฟเขาก็รู้สึกว่าไม่มีกําลังใจไปต่ออะไรอย่างเงี้ย mm hmm. ก,ก็ก็มีโอกาสได้ไปไปพูดคุยไปเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนทัศนคติหรือวิธีคิดพี่ว่ามายเซ็ตสำคัญนั้นบางทีเราก็คุยกันถึงเรื่องของมายเซตว่าคนเราอยู่ที่วิธีคิดนะคะถ้าวิธีคิดของเราคือ เรายัางไปต่อได้เราก็จะไปต่อได้แต่ถ้าวิธีคิดของเราวันไหนที่แบบเราไม่ไหวแล้วเราต้องหยุดมันก็ต้องหยุดมีเรื่องมีมีบอกคนะนบอกวิธีคิดจากที่ ก็หายวันนี้เซ็งพรุ่งนี้ก็หายวันนี้เศร้าพรุ่งนี้ก็หายวันน,นี้มีความสุขก็อย่าประมาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นเรื่องปกติของวิธีคิดที่ที่มันจะทําให้เรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตได้ง่ายค่ะตอนนี้ก็คือพี่ขวาก็คือทางานวันแล้วบินเก่งมั้ยค่ะบ <laughs> ินไบยลูกๆค่ะคือก็ดันไปสัญญากับพวกมันไว้ว่าจะไปด้วย บางที่บางประเทศไม่น่าไปเลยเช่นล่าสุดไปบราซิลนั่งเครื่องไปเกืบ30ชั่วโมงเพื่อไปโชว์แล้วก็กลับก็ไปค่ะก็สัญญาต้องเป็นสัญญาที่เบิร์ดบอกไว้ก็ยาลังไปทุกที่ก็ตอนนี้สักจะเริ่มแบบมันลูกมันเยอะไงคะแล้วตอนนี้จากเดิมมัน12คนไปที่เดียวเราก็ไปได้แต่ตอนนี้ลูกเขาเริ่มแยกกัน ครูพาเวลไปนี้สายละคนไปอะไรเงี้ยพี่ก็จะแยกตัวไม่ไหวแล้วตอนนี้ก็จะมีน้องผู้หญิงอีกสองคนค่ะก็ก็เลยแยกเดินสายกันไปไปทุกที่ไม่ได้ไม่ไหวแวบไม่ไหวคนลูกน้อยใจมีคะอะไรนะคะคนลูกน้อยใจมคะาม่ไม่ไปด้วยก็ต้องคุยกันละค่ะว่าไม่ไหวจริงๆคนเก่งหกันนะคะไม่ไหวจริง ทุกวันนี้ก็นะชีวิตนี้ก็ชีวิตนี้ก็เพื่อพวกแกมากแล้วเลยไม่ได้เป็นอันทําอะไรของตัวเองแล้วค่ะตอนนี้ก็แต่ว่าคือเขาแต่ว่าคือถึงจะเดินสายไปแบบทัวร์แบบนี้แต่ก็ต้องเรี่ยมของเด็เกใช่ค่ะใช่งานอื่นก็ไม่ได้เขาไม่ได้บอกว่าให้หยุดได้นะคะถึงแม้ว่าจะไปก็ตามก็ยังต้องตรวจบทบนเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยอยู่ทำงานุกที่เลยจริงจังงานในทุกที่ทุกวันนี้ดีมากเทคโนโลยีมันช่วยทำให้เราทำงานในทุกที่ได้พี่ทำมิวเคยมีวันหยุด ไม่ช่วงหลังนี้ไม่ได้ไม่ได้หยุดเลยไม่ไม่ได้หยุดมานานมบบนี้ไม่มีวันเป็วันที่จะไม่ได้แล้วจะไม่ได้แล้วจะไม่ได้แล้วแต่แต่แต่บังเอิญอย่างที่บอกขังงานพี่มันไม่ได้มันเป็นงานที่ทําแล้วมันมีฟีดแตกกลับมาสมมติว่าเรากําลังทําละครอยู่ล้วตรวจบทล้วแก้บททำไม เรารู you know, you know, like risk, right ้ว่าเดี๋ยวพอละครมันออกไปแล้วคน้เขาจะมีความสุขเขาจะสนุกกับมันเนี้ยเราก็จะมีกําลังใจในการแบบที่จะทำตอนนี้ขแบบแบบวราเขาบอกว่าวงการละครวงการแอนิเมันมันแบบยาวมันแบบจะไปต่อไม่ได้น่าหนักไม่งงานอะไรอ่างงี้่านเยอะงานยิ่งเยอะลยแล้วขิงขๆงขิงอยู่้ก็ขิงใ่ไหมตอนนี้คือเราสวดท่ะ พี่ยังมีงานเยอะอยู่ค่ะยังลำไม่ไหวอยู่มไม่ไม่พี่ก็เลยรู้สึกอยู่ว่าเอาจริงๆนะคะคือมันเป็นจังหวะเนาะช่วงเวลาที่มันมีขึ้นมีลงะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เล่นให้เป็นกับจังหวะนั้นก็แล้วกันแต่ว่าถ้าแต่ดใดก็ตามที่เรายัางตั้งใจทํางานให้มันดีอยู่ที่ว่าไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงเราก็จะอยู่ได้คือมันจะมีปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้อยู่ข้างนอกเนาะเราก็เลยต้องควบคุมที่ตัวเราเองหรืองานของเราเองให้มันดีเอาไว้ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะยังไปต่อได้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคนะ